ว้าติโถทุกคนน้ำตก ถ้าเห็นจังสิอันเป็นขึ้นน้อยๆทุกคน
อืมมันไปไกลๆไล่สัตว์
แต่ว่ามันมันใหญ่อยู่ได้คะแนนด้วยตาเปล่านี่
เอ๊ะเฮ้ย
อ้าวแล้ว ดินเจือนเฮ้ย
เอ๊ะพี่น้อง บ่แม่นของไกลๆเด้นี่ผู้ผู้ โอ้ชีวิต
มันเจือน
มันผู้ถล่มผู้เจือน
มันเป็นดินอันนี้บ่มีหินเนาะ
อันนี้ทางใหม่เด้พี่น้องบ่แม่นทางเก่าเด้ เพราะว่าทางเก่ามีอีกเส้นหนึ่งอยู่ลุ่มเนาะ อันนี้เขาเฮ็ดใหม่แต่ว่า
นี่
ก็ได้เดินเติบเลยแหละ แต่ว่าก็ยังอันผู้พาก็ยังอันเจือนยังอันนั้น
นี่ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีเด้อ อันนี้ก็คือเดินทางที่ พากันเข้าไปในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ
อืมบ่แม่น
จาก หึ
มันเป็นอัน มันบ่แม่นในเมืองมันเป็นเทิงภูเทิงแบบ
เออมันก็สำว่าเขาไปในเมืองอะไรมันเป็นอ่าอำเภอเมืองเลยเนาะเขาไปในอัน
แม่นเสือบ่
ใส่ใส่สมบูรณ์พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ
พีดบ่าวสุกเบิ่งบ่าวสุก
หัวหัว เจ้าหัวมัน
<laughs>
จะเบิ่งเฮาในช่องคนนี่ ใส่เล่นใส่เล่นไหว้เบิ่ง
เฮาบ่เมินเด้ตีนโดนเฮามันเป็นยักษ์
จำใส่เล่นไหว้ก็ได้ ให้พี่น้องเบิ่งแบบกว้างๆนำกัน รถมันกิ่งใหญ่แห้งอันนั้นเลยรถเฮากิ่งน้อย แห้งแคบ
ๆโอ้ยสิปีเฮาบ่ได้เอามานะ นี่ทุกคน เอาเบิ่งทางนี้ซะ
นี่แหละการผจญภัยพี่น้องมันสิเป็นประมาณนี้
ดินมันเจือนนะทุกคน อะไรอะไรอะไร
ใช่แต่ว่าดินมันเหนียวเหนียวกันแข็งนะจักหน่อย เลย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 
เฮ้ยเป็นไหนเฮาไปก่อนเฮ้ย
ฮะ
นี่เฮาขี่ทางนี่นี่เฮ้ย
ไม่ไม่
เขาบ่ได้บอกทางเจือนเขาบอกแต่ว่าทางลัด
อ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ให้ไปเอาเจ้าอีกบาดโท
คือว่ามันถล่มหนักแห้งด้วยนี่ผมเห็นบ่ แล้วก็เขาเขากวดลงเห็นบ่นี่ เขากวดลงมันลงนี่
เออ
แต่จริงนี่มันสิ
โอ้
ลงมันเขากวดลง
แสดงว่าทางก็ขาดเลย ไปหุบเอาวัดสุกก่อนพี่น้อง โอ้เบิ่งห้อยอะนะ อ้าวจะเปื่อนบ่
โอ้
เออให้ได้รถเข้ามากวาดออกทุกคนนี่ รถเข้ามากวาดออกเขากวาดบ่เบิดซ้ำ
บางส่วนมันก็ทำแล้ว
โอ้โหมันขี้ดิน ขี้ดินมันติดมันเหนียวเนาะ
กระบอก เห็นบ่สุกมันคัก
เกือบเพิ่นพอดีเต็ม
บ่มีบ่อนล่างพุ่นไปล่างอยู่พุ่นมีหัวอยู่ สุก สุก
มาล่างอยู่ห้วยพี่
มันบ่ได้ยินดอกมันอันนั้น
ฟังเพลง
เลื่อนไหวบ่
อืม
มีหัวอยู่พี่
ลมเย็น ลมกระทัก ตาแถวหวานคน
ฝากติดตามนะพี่น้องพวกเราเดินทางไปประมาณไปทางในมื้อนี้ก็คือภูเขาโหลนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็เฮาได้นัด ยูทูบเบอร์ไว้อีกผู้หนึงเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่ามาฮอดไสแล้วตอนนี้ ก็ตามๆกันมานี่แหละฮะ เด้หวยเลิกแท้ๆบ่เป็นลงดอก ไปลุยต่อเขาบอกว่าเฮาอุปสรรคเฮามีหยังแหน่พี่น้อง จะใส่ประมาณเลขสองตลอดพี่น้องใส่เกียร์ต่ำตลอด
บ่คืนแหละ
เลขสองบ่คืน
อีกหนึ่ง
ไปเว้ย
ทางทางขึ้นน่ะ คือทางนี้บ่คือทางพุ่น คือทางนี้ ไปทางไหนล่ะบาด ไปทางไหนนี่ ทางนี้บ่
ทักลุ่มบ่ ทักลุ่มบ่
โห
ยังต้องมันสั้นเนาะ
บ่ได้
เอาน้ำเลยน้ำเลย
<laughs> เอ้า
เออ
<laughs>
น้ำเลยน้ำเลย
เออแล้วสิมาหวานนะนี่
ทึ่งๆก็มีทางเที่ยวอยู่เลย
มันสั้น
ลงงานเอา
เออ แปลว่า อ่ายามหน้าฝนเนาะบัดนี้ เฮ็ดให้ฝนตกหนักเฮ็ดให้ดินเจือนทุกคนแล้วก็ดินก็สิถมเททางไปเบิดเลย ทางก็ขาดก็กุดก็เหียนไปเบิดละ อึบอึบอึบ พุ่นแล้วยางขึ้นเทิงพุ่น <laughs> โอ้อันนี้เขาสิเฮ็ดทางอันนี้มาจ้ะ หามันสิโค้งที่เนาะโอ้โหเบิ่งหนทางขาดไปเบิดเลย อึบ โอ้มันสั่นตัวนี้ โอ้ยอย่าแนบมือเขา โอ้มันก็สั้นแท้
พวกน้องสิไปไส
บ้าน
ฮะ
กลับบ้าน
บ้าน
กลับบ้าน
บ้านอยู่ไส
บ้านอยู่เอ่อ
อยู่เทิง
อยู่อยู่ไส
ลงไปเลย
อยู่เมืองอ่าไชสมบูรณ์พุ่นบ่
โอ้
แม่น่ะ
เมืองอีสานก็เมืองอนุวงศ์บ่
ไปสาย
พวกอาจสิไปเมืองไชสมบูรณ์แหละไปภูเขาหัวโลน
สิ
เที่ยววะ
แม่น เพื่อมาแต่ปากเซ่จำปาสักลาวใต้
ชามสิฮอดบ้านเนาะ
รู้สึกว่า
ไป
ลุยแห้งอีหลี
ได้ เอ
เบิ่งทางข้างหน้าพุ่นพี่น้อง
อสั่นแท้
เบิ่งทางหน้าพี่ผู้
อ่า
อยู่นี่ทางมันมันพังเอ้ย
นั่นขาดทุกคนเพราะว่าฝนมันตกแห้งเนาะ เออเออเขาเพิ่งเฮ็ดใหม่เองเลยนี่
อยู่ อยู่ต้นลำลำห้วยพอดี
ใช้ลำโพงเลย
นี่เด้
เออ ป้าดมันขาดมันพังเป็นตาย้านอีกว่า จะเสียวแต่คือ
มันยังยกหล่อนะมันหนักสุด ข้างหน้าเบาเบา
นะ นั่นน่าเคยบ่ เออให้ห้อยอันนั้นเป็นคล้ายๆท้ายน้ำมันเนาะเป็นคลองเป็นคลองไงแบบน้ำมันไหลสินะ อึบอึบอึบ
ไปลุยน้องเอา
โอ้ยอย่าแนมกล้องให้แนมค่ะ ความสูงทุกคน แบบเขาตัดผูกไปเลย โอ้ยกล่องก็อยากสั่นๆหน่อยเด้อทุกคนเด้อ เขาเจาะใหม่เด้นี่เงินสีมันคนละสีกันเด้อ
ไปไปโอเคพี่น้องลุย ชีวิตพี่น้องเอ้ย
ใกล้ๆมัน
แต่ว่าแค่นี้แหละ
เออ โอ้ในเงื่อนเขาอยู่อะนะ เงื่อนเขาอยู่ลุง นี่ใช้ผู้หัวโหลนคนหลังเลย
ยังไม่ได้ฮะ
อ่ะบ่ ยังไกลก็หรอ ถ้าต้องขึ้นไปอีกคุณบ่ ว้าจิโธ่ ปีนภูไปนั่นว่าซั่น
ได้ไล่
โอ้ สิไปรักขึ้นภูนี่ก็บ่อยากไว้ปานใดอะทุกคน รถเฮาเว้ยไง น้ำมันเต็มถัง บ่ทันเลยฮอดเครื่องทางซ้ำ
ทำประเทศอีก พูดเขา พูดเขามันบดไว้
เออสิเบิดแหละทุกคน บ่ทันได้ฮอดอันจุดหมายปลายทางจ่อย ไปเฮาเห็นข้างทางเฮาก็สิอันแวะเติมอีกเนาะเพราะว่าเฮาต้องเติมเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเฮาปีนเขาปีนภูทุกคนว่า ไกลไกล้
มาหอดแล วพี่น้องเนาะ อันนี้คือแขวง แขวง ชัยสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะเมืองอนุวงศ์บ่
แม่น
มาหอดแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยว
อันนี้จะเป็นอัน เขตเทศเทศบาลเลยพี่น้อง
เขตในเมืองเนาะก็สิประมาณนี้แต่ว่ายังบ่ทันได้ฮอดตัวเมืองดอกพูดไปอีกจักหน่อยเนาะแต่ว่าเข้าเขตแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าบ้านเมืองเพิ่นเป็นจังได เอ๊ะสถาน
อันนี้
เงียบสงบดีเนาะ
แม่
อยู่กลางเขาพี่น้องส่วนหลายบ้านเมืองเขาทั้งอ่าทั้งนี้เขาสิประมาณแบบว่ามันสิประมาณ อยู่แต่น้ำเขาอะนะพี่น้อง น้ำภูเขาเนาะภูเขา คือเมืองลองซ่านนั้นยังยังว่าอยู่ภูอันนี้อยู่ลุ่มนี่พี่น้องมันเป็นลุ่มๆเนาะ
ผู้อ้อมไว้เด้อสินะ
เดี๋ยวเฮาสิท้าย
อันนี้ผู้สูงแฮงเนาะ
เฮาสิ อ่าให้เบิ่งอันภูหัวโล้นเนาะว่าเป็นจังไดพี่น้อง จะน้อยเห็นจะน้อยเห็น
ตอนนี้เราไปหาที่พักก่อน
นี่เด้ อันนี้บ้านภูหัวช้าง
เอาหอผู้หัวโดดมาด่า
อันนี้บ้านภูหัวช้างเนาะ
เราไปหอที่ขอที่พักก่อนทุกคน
เห็นบ่พี่น้อง
อันนี้นี่ว่าผู้หัวโดดบ่ได้
เออภูมันสิมามันสิไปทางพุ่นยาวๆไปเลยไป
อะกู เอามามาใกล้ๆทุกคน หอดเด้อผู้หัวโหลนบ่ด้านทุกคน
โดนผู้หัวโล้น เพราะว่าสามารถขี่รถขึ้นไปได้เนาะแต่ว่าเฮา เฮาสิเอาบรรยากาศเอาเอาเบิ่งว่ามันสิขี่ไปได้บ่
เรียกง่าย
ขี่ไปได้เฮาก็บ่อยากขี่นะเพราะว่าเฮา
เราจะพากันเดินขึ้นตอนเช้าพุ่นล่ะ
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
แต่ตอนนี้เรา ต้องพักอยู่แถวลุ่มแม่นบ่
อาจจะได้คืนมื้อนี้แหละ
อ้าว มันก็แล่นตั่ว
เพราะว่าเฮาสิ มีกิจกรรมหลายบ่อนอยู่ถ้าเบิ่งพี่น้อง
อืม
บ้านเมืองมีแต่งามๆพี่น้องเฮือนซ่าน
มีแต่หลังงามงามอยากได้เด้จักหลังบ่ได้ก็บ่
พี่น้อง สามารถไปแคมป์ได้เนาะ สามารถไปแคมป์ได้ไปกางเต็นท์นอนก็ได้
บ่
กางเต็นท์นอนก็ได้อยู่เด้อ
ได้บ่
แต่บางคนเขามาใกล้เขาเขาบ่เขาบ่กางเต็นท์นะมันแพง
อืมเขามีแต่จะ
เขาก็สิพักโรงแรมอยู่ลุ่ม
แล้วก็ย่างขึ้นยามเช้าเอาเนาะ
จักขึ้นไปไหนก็ ถ่ายเส้นเขียว
อืม
ถ่ายเส้นเขียวเรามานะ เราขี่รถจักรนี่เซ้อ
อืม แหวกแนวเนาะ ป๊า
เห็นบ่มีทางขึ้น
เออมันมีเป็นตู้เป็นตู้บ่น่ะมันเป็นรีสอร์ทบ่
แม่นนะจะบ่ให้ เห็น
เอองามเนาะ
คักอีหลี
งามอีหลีเฮ้ย งามเนาะพี่เนาะ
คักอีหลีพี่น้อง
แบบมันเป็นแบบหญ้าน้อยๆสิได้บ่มีต้นไม้ใหญ่แต่ว่ามีแต่ก็มันก็สิอยู่เป็นภูมิเป็นดงแบบ เขตน้ำได้สินะทุกคน
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ มันเป็นจังได อุ้ย
ฮอดแล้วทุกคน <laughs> ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวก่อนเนาะ
เนาะ มาแวะกินข้าวแล้วก็สิพากันไปหาที่พักอีหยังนี่แหละพี่น้อง
ก่อนเอาก่อนเลย
จัง
บ่ว่าที่สิกินเบียร์สุก
สิพากันขึ้นไปเบิ่ง
<laughs> ไปเดี๋ยวสั่งขอเอา
ทุกกินหยัง
ข้าวเปียกด้วยเฮ้ย
ผัดกะเพราหมูกรอบ
ผัดกะเพราอีกแล้ว
ข้าวเปียกมีบ่
ข้าวเปียกก็มีเลย
เอาข้าวเปียกหมูกรอบเอาไก่มีบ่ อ่า <laughs> เอาหมูกรอบสินะ
ขาวงามๆมันพอได้จอด
ว้าขอยก็ว่าอยู่ดอกเจ้าเนาะ
คอยว่าสิกายเลยแหละ อีหลี พอแนมเห็นอ้าวห่านนี่
เออ
จอดปรี๊บ
เห็นสาวงามแล้วก็แวะแล้วเนาะ
เออ เออเรามีข้าวปุ้น
โอ้แซงสิกินหยังเด้เนาะนี่เนาะ
ผู้ใดมาใส่สมบูรณ์ก็มาแวะเด้อ
กะเพราบ่
คิดอุกพี่น้องสิกินข้าว
ร้านกิ่งแก้ว แม่ค้า
งาม
งาม
เจ้าสองคนนี้
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้แม่ค้างามแวะโลด
บ่ขาย อาหารต้องแซ่บได้คันแม่ค้างามเนาะ
แม่ค้างามก็แซ่บแล้ว
<laughs> เอา คาดว่าสั่นเฮ้ย
เห็นแม่ค้างามบ่สนว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บแวะเลย
อาหารเมนูเรามีแต่หนากินทั้งนั้นเลยเฮ้ย
อืม
อาหารเมนูเด้อ
อืม
เดี๋ยวก็กะเพราหมูหรือว่า
เอ้า เดี๋ยวขออันขออนุญาตตัดสินใจก่อนพี่น้องจักหน่อย ปรุงบ่เดียวแซ่บเด้อพี่น้อง
แม่นบ่
หุงเจ้าของคือกันเนาะหรือว่าเป็นญ้อนแม่ค้าเฮ็ดแซ่บ
ขายเฮ็ดแซ่บเห็นว่าแล้วยิ้มอยู่หาตรงนี้หา
แม่ค้าเลาเฮ็ดแซ่บอะนะ
อาหารแล้ว
อืม
มา
แซ่บแซ่บแม่
เนาะ
แซ่บ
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 แซ่บแรง
โอ้ sorry sorry
สดแบบสดแบบนัวๆเลย
อืม ส่วนได้เฟอทางลาวเขาสิใส่แต่หมัก
แม่น ปรุงหน่อยหนึ่งก็แซ่บเลยพี่น้องเนาะใส่หมากพริกบีบมะนาวใส่
ใส่แต่หมักพริกก็แซ่บ
กินเลย
แบบมันนัวแบบนัวบ่เค็มสิมันนัวแบบ
แม่น นัวนัวพอดีแซ่บโลดนะ
นัว
บ่าวสุกเนาะยังบ่ทัน
ตาเขียวบ่จัก
บ่กินเนาะ
เด่น
เออไปโลดมักเล่นนะผิวสิได้ดีๆ
ของเพิ่นป้า
ยังไงของก้อยมาแล้วว้าวว้าวว้าว
ป๊า
ชิมหนักเลยเฮ้ย
กะเพราหมูกรอบ
เผ็ดๆเลย
ตำอิหยังนะ
อร่อย ตำทะเล
ตำทะเล
โอ้สั่งตำทะเลอีก
ให้มันส่วงๆเลย
อืม
อยากกินบักพริกอยากกินบักพริก
เอ้าก็ว่ามาคั่ว
เออ
อุ้ย
ว่าให้เบิ่งเบิ่งหน้า กัดเอากัดเอา
ลืม จะว่ามักถั่วคือ
ผู้สาวรู้หัวยัง หัวหัวหน้าบ่สุกบ่สุกแบบหน้าแบบตลกตลกนะรอรอรอแบบรอตลกตลก
หวานนะ อืม
เนาะ
แซ่บอยู่บ่เฮ้ย
อืมก็จับเลย เบิดเด้อทานคำแส้งเลย
โอ
โทษเนาะสิกินเบิดบ่เลยบัดนี้
เบิดแล้วเนาะ
แล้วคือไหลายแท้
ที่มือไหมคะ
จานใหญ่คักพี่น้องป้า
บ่จานละสองแสน
อ๋อจานใหญ่คักพี่น้องตำทะเล ตำรวมทะเล
บาสุกเลี้ยงขอบใจทางบาสุกหลายๆเด้อที่อันเลี้ยงเอื้อยเลี้ยงอ้ายเนาะ เป็นคนหูผู้ดีดีบาสุกก็ได้
เศร้าๆๆๆๆเบิ่งแต่หน้า
อ่ะ บ่เลี้ยงเลยจ้ะ
อืม
เลี้ยงหั้นแหละเฮ้ย
อืมเกลียดแล้วออกกันคือเก่า เกลียดบ่สิเลี้ยง
คือจั่งสิยอมบ่
อืม ข้อยยังบ่ทันเห็นเจ้าเลี้ยงสุกเจ้าเลี้ยงให้เป็นบุญตาให้บุญท้องบุญปากให้เบิ่ง
จะเลี้ยงหยังข้อย
จักบะ จักบาทหนึ่ง
เลี้ยงข้อยแหน่ดิ
ออกแล้วพี่น้องฮอดนักเมือง
กำลังออกมาแต่อันนั้นเนาะ
แขวงไชสมบูรณ์
อ้าวฮอดเลย
เอา
ฮอดโรงแรมเลย หอหลักเมืองเขาใหญ่อีหลีเนาะ
เอา เออ
เดี๋ยวตอนแลง
จำหลายเซ่ค่ะ
ตอนแลงนี่มีคนมาหลินบ่เด้
นี่เลย
ไปย่างหลินเนาะ
ฮอดแด้ กำลังว่าสิถ่ายเอาอันฮอดักเมือง
ฮะ ออกว่า
<laughs> ไปทุกคนขึ้นไปเบิ่งที่พักกันเนาะ
เดี๋ยวตอนนี้เราก็สิพากันขึ้นไปเบิ่งห้องก่อนว่ามีห้องว่างบ่ เดี๋ยวจั่งว่ากันพี่น้องไปโอเค
มีอยู่ติ เอออยู่บ่ อืม เอาแต่ทุกคน
โอ้หอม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 
ไม่ตู้เย็นอีก
โอ้มีทีวีเบิ่ง มีตู้เย็นให้
มีโต๊ะมีตัง
นั่งชมวิว แล้วก็ คันบ่ได้ไปไสก็สามารถแลงๆก็ขึ้นไป
มีระเบียงอีกเลย
ชมวิวได้อยู่เทิงดาดฟ้า
เรื่องเรื่องธรรมชาติ ทุกคนตอนนี้เราก็หอหอมไปที่เรียบร้อยนะ อีหอยอีแม่ค่ะ เดินทางเลย
กินอิ่มโพดพี่น้องเอ้ย น้องรัดกินอิ่มโพดเมื่อย
มากินก็เสียหลายบ่
อันนี้เขาก็กำลังสร้างใหม่พี่น้องน่าจะเป็นโรงแรมคือกันนี่แหละ
แม่
อันนั้นหอรักเมืองเขา
เดี๋ยวนี้เนาะเขาอัน
นี่พี่น้อง
เริ่มสร้างโรงแรมหลายหลาย
ผู้เบียพี่น้อง
ไส
จักจักหน่วยนี่จักหน่วยผู้
บ่แม่นสูงอันนี้บ่แม่นติ
สูงที่สุดในประเทศลาวเนาะ
อันนี้บ่แม่น
บ่ฮู้คือกันว่าหน่วยนี้หรือหน่วยพู้นเพราะว่าเอื้อยเลาว่า เอื้อยเลาเป็นคนนำพาขึ้นเอื้อยผู้เรากินข้าวนั่นเด้
ฮอดแล้วเราก็สิอ่าหาเมียนเครื่องเมียนของ
แม่น
ตัดคลิปไว้แล้วก็พักผ่อนเนาะ
เอาเครื่องออกมาตากเอาเครื่องเอามาเอาเครื่องออกมาผาดโตมันบ่อยากแห้ง
ทีนี้ไปหาที่นอน
เพราะว่าเครื่องเราซักมาโตมันบ่อยากแห้งเนาะพี่น้องตัวใหญ่
เปิดทางไหนล่ะบัด
เราบ่ได้เอาแนวอันนั้นมาเนาะ มันผาดในนี้บ่ได้มันอันนั้นเขา
ได้อยู่ ฝุ่นนะเราต้องเช็ดฝุ่นไว้ก่อน
อ่ะพี่น้อง
ไปทุกคน
ก็บ่มีหยังหลายเนาะคลิปนี้ก็ มาฮอดมาถึงเลย
นี่
เดี๋ยวเป็นผู้ก็ไปเบิ่งนำกันอีกพี่น้องสิพาไปเบิ่งเนาะอยู่ในช่องคำแสงพุ่นแหละพี่น้องไปเบิ่งเนาะอันนี้ก็เป็นช่องหนึ่งของน้องรัฐพี่น้องช่องน้องรัฐเนาะ
หาได้หลายซอยกันเดี๋ยวทุกคนมานำกันต้องหานำกัน
ช่องคำแสงก็แม่น ซอยกันเนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อยน้องรัฐก็
พอได้เติมน้ำหมกน้ำมัน
ของน้องรัฐก็
ได้หน่อยก็ยามัน
ได้แม่น ได้ อันหนึงคำแสงก็ได้อันหนึงก็พอได้ใช้กันนะพอได้
เก็บตลอดเลย
อ่ามาไล่รวมกันเดือนหนึ่งก็สิได้บ่หลายดอก สามสี่ร้อย ก็เอาเนาะ
นี่ของน้องรัดได้ร้อยหนึ่งก็ยังว่าดีเนาะ
ยังดี เอาดีๆพี่น้องเดือนนี้ครับน้องรัฐกำลังได้เท่าไหร่สี่สิบกว่าบ่
อยากจะมันบ่ได้นะ บ่ฮอดติเพราะว่าน้องได้บ่ได้
ประมาณ สามสี่สิบแหละเดือนนี้เนาะ
สร้างได้ได้สามสี่เดือนเลยเนาะ
แต่คำแสงก็ได้ร้อย สองร้อยเลยแหละเนาะแต่ว่ามันกำลังมาเดินทางมาบ่ทันได้ครึ่งซะนะ
แม่น
เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเดือนนี้คำแสงสิสรุปให้เบิ่งเนาะในการเดินทางของเราว่าค่าใช้จ่ายเท่าใดทั้งหมดอีหยังเนาะ อ่ะพี่น้องไปติดตามผู้หัวโลน
ขออนุญาตพักผ่อนกันเด้อพี่น้อง
ผู้หัวโลนว่าสิเป็นจังไดพี่น้องไปเจอกัน อี พี ต่อไปสองคำแสงสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อันทำไมเขาก่อน